เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระต่ายพรรณนิภาเขียวเพชร นักร้อง นักแสดง และยูทูบเบอร์สาวชื่อดังชาวไทย ที่มีชื่อเสียงจากเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้โด่งดังมากมายถึง 10 ถึง 100 ล้านวิว อาทิ สันดานเก่า สันดานใหม่เห่า หัวใจหนูว่าง เมื่อเธออายุเพียง 14 ปี เพจ Facebook คลิปมันฮาได้นำคลิปในรายการไมค์ทองคำซีซั่น 8 ที่มีกระต่ายพรรณนิภาถูกรับเชิญมาร่วมรายการ และหลังจากที่ร้องเพลงเสร็จ ครูสลาคุณวุฒิที่อยู่ในรายการก็ได้พูดคำสอนให้กับกระต่ายพรรณนิภา ซึ่งคลิปนี้ได้ถูกนำมาโพสต์ลงในโซเชียลอีกครั้ง โดยครูสลาคุณวุฒิก็ได้พูดคำสอนที่ดีกับกระต่ายพรรณนิภาว่า ต้องดีใจกับกระต่ายและก็ทีมงานนะลูก ต้องบอกว่าการถือกำเนิดของศิลปินที่ชื่อกระต่ายพรรณนิภา มันเหมือนเป็นรูปแบบใหม่ของการแจ้งเกิดในวงการเพลงลูกทุ่งยุคใหม่ การที่กระต่ายและทีมงานมาก็เป็นการนำเสนอบทเพลงลูกทุ่งร่วมสมัยในยุคสมัยนี้ ซึ่งน่าชื่นชมมากกับกระแสตอบรับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก็อยากให้กระต่ายได้ใช้โอกาสนี้นะลูก เราอาจจะต้องคำนึงถึงสังคม ในการดูแลสังคม เพราะเราได้กระแสตอบรับจากสังคมแล้ว นั่นหมายความว่าบทเพลงที่เราจะร้องในวันที่เราประสบความสำเร็จ อาจจะต้องคำนึงถึงสังคมมากขึ้น ดูแลสังคมมากขึ้น เพราะว่าเราได้ความดังจากพลังสังคมมาแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลสังคมในหน้าที่ของศิลปิน ฝากไว้ด้วยนะครับ ชื่นชมนะครับ และเธอทำงานเป็นรองผู้จัดการแทนสามีไพบูลย์แสงเดือน ภายในร้านอาหารจ๊วดจ๊าสตูดิโอ บริเวณที่ทำการของค่าย และต้องบอกว่าล่าสุดกระต่ายพรรณนิภาไพบูลย์นั้นก็ได้เผยภาพหลังเป็นพ่อคนแม่คน ใช้ชีวิตสมถะพอเพียง น่าชื่นชมมาก โดยงานนี้กระต่ายพรรณนิภาไพบูลย์ก็ได้เผยโมเมนต์ที่สุดแสนเรียบง่าย และระบุข้อความว่า ธรรมชาติบ้านเรา